นะคะ ห้าสิบวิแล้วกัน ถ้าเวลาทำข้อสอบก็เฉลี่ยประมาณ หนึ่งนาทีต่อหนึ่งข้อเนาะ เดี๋ยวพี่นุชจับห้าสิบวิข้อนี้น้องๆคิดว่าข้อไหนกันเอ่ย ขอบคุณน้องสวิบีนะคะที่ให้หัวใจมา สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานะคะ พี่นุชเพิ่งเริ่มติวนะคะ ยังจอยกันได้เนาะ ข้อนี้น้องๆคิดว่าข้อไหนเอ่ย <laughs> ลองเดากันมาได้นะคะ ข้อนี้แอบแอบยาก เอาจริงๆถ้าเราจำ anatomy ได้ก็จะตอบได้ เนาะจำ anatomy สรีระได้ อันนี้ข้อนี้จริงๆพี่นุชก็จำไม่ได้หรอก มีน้องลองตอบมาแล้ว น้อง น้องอิง น้องฟ้า ปกติติวทุกวันเสาร์ค่ะ แต่ว่าพอดีแวะว่างก็เลยแวะเข้ามา เนาะ โอเค มีทั้งงองูกับคอควายนะคะ ข้อนี้นะคะ เฉลยงองูนะคะ โอเค ileostomy ก็คือส่วนลำไส้เล็กเนาะ ลำไส้เล็กมันจะ แบ่งเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนต้น อ่า ลำไส้เล็ก เรามาทบทวนกันนิดหนึ่ง ส่วนต้น ส่วนกลาง แล้วก็ส่วนปลายนะคะ ก็คือ ileum คือส่วนปลายเนาะ ก็คือจะเกี่ยวข้องกับการดูดซึมน้ำแล้วก็อิเล็กโทรไลต์นะคะ ส่วนโฟเลตเนี่ย มักจะเป็นส่วนต้นนะคะ ก็คือส่วนดูโอดีนัม แล้วก็ไขมัน การดูดซึมไขมันเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็น ส่วนเจจูนัมเนาะ ทีนี้ทบทวนกันนิดนึงเนาะ เกี่ยวกับพอดีเรามาเรื่องลำไส้พี่นุ้ยอยากทบทวนเรื่องน้ำดีนิดนึงนะคะ ก็คือเวลา ตับตับของเราใช่ไหมคะ ผลิตน้ำดีไปเก็บไว้ที่ถุงน้ำดีเนาะ แล้วทีนี้ก็จะมีการ หลั่งน้ำดีออกมาเพื่อ ย่อยไขมัน เวลาที่เรากินอาหารประเภทไขมันเข้าไปใช่ไหมคะ ก็จะมีน้ำ น้ำดี แล้วก็ตัวไลเปสไปย่อย ไขมันออกมาเป็นกรดไขมันใช่ไหมคะ ก็จะมีการดูดซึมที่ลำไส้ส่วนต้นส่วน ส่วนกลางนี่แหละ เออ ทีนี้ข้อนี้เขาถามว่าภาวะแทรกซ้อนของ ileostomy เนาะ คือการผ่าตัดลำไส้เล็กส่วนปลายออกมาเปิดหน้าท้องใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็ไปกระทบกระเทือนตรงการทำงานของเขาใช่ไหมคะ ข้อนี้ก็เลย การทำงานการดูดซึมของพวกสารน้ำอิเล็กต่างๆ พวกโพแทสเซียม โซเดียมอะไรเงี้ยมันผิดปกติไปนะคะ ก็เป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้เนาะ ก็เป็นแอบทบทวนความรู้ ของเราตอนปีหนึ่งเนาะ ต่อมาข้อสามสิบสามนะคะ ข้อสามสิบสามโอเค ข้อใดผิดเกี่ยวกับการพยาบาลผู้ป่วยที่ได้รับการล้างไตนะคะกอไก่ peritoneal dialysis ใช้หลัก aseptic technique ขอไข่ เฝ้าระวังภาวะติดเชื้อจากการทำ peritoneal dialysis เช่น ไข้สูง น้ำ น้ำยาขุ่น แล้วก็ปวดท้อง คอควาย หลังทำ hemodialysis ให้สังเกตอาการและการแสดง ดี ดี เอส นะคะ เช่น ซึมปวดศีรษะอาเจียน สับสน ชัก ไม่รู้สึกตัว งองู ดูแลให้ทานยาลดความดันตามปกติก่อนทำ hemodialysis ข้อนี้น้องๆคิดว่าข้อไหนเอ่ย เดี๋ยวให้เวลา ห้าสิบ วินาทีเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามานี้พี่นุชเพิ่งเริ่มติวข้อสองนะคะ เดี๋ยวมาจอยกันได้เนาะ ใครที่ต้องรีบไปนอน เพราะว่าพรุ่งนี้มีไปเรียนหรือไปทำงาน ฝึกงานนะคะ ก็เดี๋ยวพี่นุช save live ไว้ให้นะคะ ในบ้านบ้านสีแดงนะ โซเชียลที่ขึ้นต้นด้วย Y นะคะ พี่นุชไม่สามารถพูดชื่อได้ตรงๆ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะบล็อก <laughs> TikTok เขาค่อนข้างมีกฎระเบียบเยอะช่วงนี้ โอเค น้องๆที่เพิ่งเข้ามามีใครสอบรอบสามนี้บ้างไหมคะ เซฮายกันได้นะ โอเค อีกห้าวินาทีนะคะ เดี๋ยวพี่นุชจะเฉลย ข้อนี้น้องๆส่วนใหญ่ตอบได้หมดทุกคนเลย โอเค ก็ ข้อนี้เฉลยงองูนะคะ ข้อสอบเนี่ย คือตอนนี้มันมีข้อสอบผู้ใหญ่แค่สี่สิบข้อใช่ไหมคะ ก็ ก็มาลุ้นกันดูเนาะว่าเขาจะออกเกี่ยวกับเรื่อง อ่า การล้างไตไหมนะคะ ก็เป็นอะไรที่วัดข้อสอบบ่อยเหมือนกันเนาะ ทีนี้การล้างไตก็จะมีล้างไตทางหน้าท้องกับฮีโมไลท์ที่เขาน่าจะวัดกันบ่อยๆ ส่วนใหญ่แล้วการล้างไตทางหน้าท้องนะคะ เขาจะ จะ concept หลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของเรากลัวการติดเชื้อนะคะ ซึ่งอาการและการแสดงมีอะไรบ้าง บางทีข้อสอบก็ให้มาว่าคนไข้เนี่ยล้างไตทางหน้าท้องแล้วก็มีไข้สูง เอ่อ น้ำยาขุ่นอะไรเงี้ย เขาก็ถามว่า มีภาวะอะไรหรือให้การพยาบาลอะไรนะคะ ถ้าแบบนี้ถ้าถ้าคนไข้ส่วนใหญ่ล้างไตหน้าท้องเขาก็ล้างที่บ้านใช่ไหมคะ แบบนี้ก็ต้องให้รีบมาเจอแพทย์เนาะ เพราะว่าอาจจะมีภาวะติดเชื้อได้ก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อกันไป ทีนี้ วิธีการป้องกันก็คือการใช้หลัก aseptic technique นะคะ aseptic technique ก็ ล้างมือให้สะอาดเนาะ มันจะต่างกับตรง sterile เนี่ย sterile technique ส่วนใหญ่จะใช้ใน ห้องผ่าตัดใช่ไหมคะ ก็คือปราศจากเชื้อเนาะ เคสที่อยู่ในห้องผ่าตัดนี่ทุกอย่างมันก็คือต้องเอาไป sterile หมดใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าล้างไตก็คือทำอยู่บ้านนะคะ เทคนิคก็ต้องล้างมือให้สะอาดอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ ใช้แอลกอฮอล์ฉีดตรงบริเวณที่เราจะต่อ สายอะไรพวกนี้ไป เนาะทีนี้คอควายเรามาดูคอควายเอ่อกอไก่กับขอไข่ถูกเนาะเป็นคำแนะนำที่ถูกต้อง ต่อไปคอควายการทำ hemolyze เนี่ยเราก็จะเจอภาวะ ดี ดี เอส ได้นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ภาวะที่เจอบ่อย แต่ถ้าเจอแล้วก็คือรุนแรงถึงเสียชีวิตได้นะคะ อธิบายเพิ่มนิดนึงไอ้ ดี ดี เอส เนี่ยก็คือ จะเจอในคนที่แบบเพิ่งเริ่มล้างไตนะคะ คือคนไข้มีของเสีย ในเลือดเป็นเวลานาน มีของเสียในเลือดเป็นเวลานาน ทีนี้เวลาที่เขาล้างไตใช่ไหมคะ ล้างไตเนี่ย ตัวคนเนี่ย พี่นุวาดรูปนิดหนึ่ง ตัวคนเนาะ เขาก็จะดึงเลือดไปเข้าเครื่องใช่ไหมคะ ทีนี้เลือดของเรามันก็สะอาดแล้ว แต่ว่าทีนี้ของเสียเนี่ยมันอยู่ในร่างกายเป็นเวลานานนะคะ รวมทั้งพวก สมองอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ทีนี้ จะอันนี้เขาจะเข้าใจยากนิดนึง คือ เมื่อน้ำ ในเลือดเนี่ยมันมีความเข้มข้น ต่ำนะคะ มันก็จะมีการ น้ำมากไปน้ำน้อยเนาะ ก็คือ พี่นุวาดรูปแป๊บหนึ่งน้องจะได้เห็นภาพ จะเชื่อมโยงไปเรื่องอ่ะอันนี้สมองนะคะ โซเดียมต่ำนิดหนึ่งก็คือ ของเสีย นี่ของเสียเยอะๆๆๆๆนะ สีม่วงๆนะคะ ที่พี่นุวาด ส่วนนี้ของเสียน้อยๆ ก็คือน้ำจากในหลอดเลือดเนี่ย น้ำมากจะเข้าไปหาน้ำน้อยนะคะ ก็คือทำให้สมองบวมขึ้น ให้น้องคิดถึงเรื่อง hyponat ด้วย ทบทวนนิดนึง อีไลท์นะคะ hyponat ก็คือคนไข้จะมีภาวะสมองบวมนะคะ ก็จะเกิด อาการเกี่ยวกับทางสมองนี่แหละ ซึมสับสนชักเนาะ โอเคไหมคะ เชื่อมโยงให้นิดนึงเผื่อมันออก นะ ต่อมางองู โอเค โอเค ต่อไปข้อสามสิบสี่ เรามาดูข้อสามสิบสี่ เดี๋ยวนะ ใครดูแนว แนวตั้งจะได้เห็นข้อสอบ ข้อสามสิบสี่ ข้อใดผิดเกี่ยวกับการพยาบาลผู้ป่วยที่มีนิ่วระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ kidney stone กอไก่หลังทำ อี เอส ดับเบิลยู แอล ดูแลให้ bed rest ขอไข่หลังทำ shock wave อาจพบปัสสาวะในเลือด ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกซึ่งเป็นภาวะปกติ คอควาย หากพบว่าผู้ป่วยมีไข้สูงหนาวสั่นหลังการสลายนิ่วด้วยคลื่นกระแทก ให้รายงานแพทย์งองูหลังผ่าตัด เนโฟลิโทโทมี การพยาบาลที่สำคัญคือระวังสายระบายอุดตัน น้องสมายถามว่าติวผดุงวันไหน ยังไม่ได้มีแผนติวผดุงครรภ์เลยงับ ถ้าวันเสาร์นี้จะเป็น อ่า จิตเวชอยู่นะคะ อ่าสวัสดีค่ะน้องลิโต้ น้องลิโต้โอไลใช่ไหมถ้าพี่น้องอ่านชื่อถูก อ่าโอเคจับเวลาห้าสิบวินาทีนะคะ ข้อนี้น้องๆคิดว่าข้อไหนเอ่ย เดี๋ยวพี่นุชขอเช็คไลฟ์ ข้อนี้น้องๆคิดว่าข้อไหนคะ มีน้อง Everything ตอบหนึ่งตอบคอควาย โอเค มีทั้งน้องแคสกอไก่ น้องเรนนี่หวังข้อหนึ่งนะคะ โอเค kidney stone ข้อนี้นะคะเฉลย เรามาวิเคราะห์กันทีละข้อไหม เนาะ หลังทำ อี เอส ดับเบิลยู แอล นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ shock wave คือคนไข้ที่เป็นนิ่วในไตอ่ะ ถ้าไม่ได้ เป็นนิ่วขยะขนาดใหญ่มากๆนะคะ เขาก็จะใช้คลื่นเสียงกระแทก ก็คือคนไข้จะไม่มีแผลทางหน้าท้องไม่ได้แบบมีการกรีดอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเหมือนใช้คลื่นเสียงกระแทกให้นิ่วอ่ะ มัน มันแตกออกไปเนาะ ทีนี้ การที่เราจะระบายนิ่วที่มันสลายออกมาเนี่ย ก็คือหนึ่งอันนี้น้องๆน่าจะรู้ต้องดื่มน้ำมากๆใช่ไหม แล้วก็อันนึงที่สำคัญมากๆคือการขยับตัว นะคะ เพื่อที่จะให้นิ่วอ่ะมันไม่มาเกาะรวมกัน คิดถึงสภาพเวลาเรานอนอยู่เฉยๆเนาะ ไอ้นิ่วมันก็เป็นแบบ ค่อยๆขยับเข้ามารวมกันนะคะ เวลาที่เราอยู่นิ่งๆใช่ไหม มันก็ทำให้นิ่วมันยิ่งใหญ่ขึ้น แต่ทีนี้เราสลายไปแล้วเราไม่ต้องการให้มันกลับมาเป็นอีก ดังนั้น bed rest เนี่ยผิดนะคะ เขาถามว่าข้อใดผิด ข้อนี้ก็เลยเฉลยกอไก่เนาะ อันนี้มันมาหลวงเนาะ ทีนี้เรามาดูข้อขอไข่กัน หลังทำจะพบปัสสาวะเป็นเลือดได้เป็นภาวะปกติใช่นะคะ เพราะว่ามันมีการสลายเนาะ อาจจะมีแผล มีการบาดเจ็บข้างในได้นะคะ ก็อาจจะเจอเลือดได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก ส่วนคอควาย ถ้าไข้สูงหนาวสั่นหลังทำนะคะ ให้รายงานแพทย์ก็ถูกต้องนะคะ เพราะว่ามีการเกี่ยวกับบาดเจ็บแผลอะไรเงี้ย แล้วก็ ถ้าน้องเจอเกี่ยวกับการผ่าตัดส่วนใหญ่ก็คือหลังทำเราจะกลัวเรื่อง bleeding เราจะกลัวเรื่องอ่าติดเชื้อเนาะ เป็นอะไรที่แบบเวลาอ่านอ่านหนังสือเราจะเห็นวนๆอยู่แถวๆนี้แหละ ส่วนงองู การทำ nephrolithotomy อันนี้จะ แตกต่างกันตรงนิดนึง คือมันจะเป็นหัตถการ invasive นะคะ จะมีการเปิดแผลอะไรเงี้ย อืม ก็หลังทำเขาจะมีการใส่สายระบายด้วยนะคะ ระบายเลือดอะไรพวกนี้นะคะ เราก็ต้องดูแลไม่ให้สายอุดตัน ก็ถูกต้องนะคะ ก็ข้อที่ผิดก็คือกอไก่ concept เรื่องนิ่ว concept เรื่องนิ่วก็คือมันจะอยู่วนเวียนอยู่แค่นี้แหละ คือแนะนำให้ดื่มน้ำมากๆ แล้วก็ให้คนไข้เนี่ยออกออกกำลังกายหรือว่าเดินหรือว่ากระโดดกระโดดนะคะ เพื่อให้นิ่วมันหลุดออกมา กระโดด เคลื่อนไหวมากๆ เออ concept ก็คือเคลื่อนไหวมากๆ ลองไปลองทำข้อสอบน้องน้องจะเห็นว่ามันจะวนเวียนอยู่ตรงแถวๆนี้แหละนะนะ โอเค ต่อมาข้อสามสิบห้าข้อสามสิบห้า ปึ๊บ ข้อใดผิด เกี่ยวกับการดูแลผู้ป่วยที่ได้รับการทำ ที ยู อาร์ พี นะคะ กอไก่ อธิบายผู้ป่วยว่าหลังผ่าตัดจะมีความรู้สึกทางเพศเหมือนเดิม แต่อาจจะต้องเว้นมีเพศสัมพันธ์ ห้าถึงหก สัปดาห์หลังผ่าตัด ขอไข่หลังทำหนึ่งวัน urine output สองพันห้าร้อย intake สองพัน ให้ดูแลติดตามตามปกติ คอควายหลังถอดสาย catheter ผู้ป่วยกั้นปัสสาวะไม่ได้ ถือเป็นภาวะปกติ แนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยฝึกขมิบอุ้งเชิงกราน งองูหลังทำ ที ยู อาร์ พี สามวัน มีปัสสาวะปนเลือด ดูแลติดตามอาการ ตามปกติ ข้อนี้น้องๆคิดว่าข้อไหนเอ่ย เดี๋ยวให้เวลา สามเออห้าสิบวินาทีนะคะ น้องหมวยตอบมาแล้วงองู พี่นุชขอเช็คไลฟ์ โอเค ข้อสามห้าน้องๆคิดว่าข้อไหนเอ่ย